ไฮโซณัยเปิดเบื้องหลังเซอร์ไพรส์ขอแต้วแต่งงานบอกเลยอึ้งมีปลอมตัวด้วย นับเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ข่าวดีของวงการบันเทิงสำหรับโมเมนต์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่ ไฮโซณัยประไนพรประภาตั้งใจทำให้กับแต้วณฐพรเตมีรักษ์ขยับสถานะความสัมพันธ์จากคำว่า แฟน สู่การเป็นคู่ชีวิต โดยท่ามกลางบรรยากาศแห่งความยินดีทั้งจากแฟนๆและคนรอบข้างของทั้งคู่ล่าสุดไฮโซณัย ก็ได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรม PINAIP เล่าบรรยากาศเบื้องหลังการเตรียมความพร้อมหลากหลายองค์ประกอบ ทั้งสถานที่และการขอให้ทีมงานปลอมตัวเป็นชาวสวนสำหรับเซอร์ไพรส์พิเศษครั้งนี้ รวมถึงแนะนำช่างภาพผู้รังสรรค์ความงามให้กับภาพถ่ายโมเมนต์ขอแต่งงานที่หลายคนถึงกับเอ่ยปากชื่นชมว่า เป็นการแอบถ่ายจากระยะไกลที่สมบูรณ์แบบงดงามเป็นธรรมชาติ และให้ความรู้สึกโรแมนติกดุจดั่งเทพนิยาย เบื้องหลังความโรแมนติก ไฮโซณัยได้เผยเบื้องหลังการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานผ่านอินสตาแกรมของตัวเอง โดยระบุว่าการเตรียมงานนั้นใช้เวลาและความทุ่มเทอย่างมาก ทั้งการวางแผนการซ้อมและการเลือกสถานที่ ไฮโซณัยยังได้บอกเล่าถึงความทุ่มเทของทีมงานที่ปลอมตัวเป็นชาวสวนเพื่อหลบสายตาของ แต้ว และขอบคุณเพื่อนสนิทที่รับบทเป็นแต้วในช่วงการวางแผนและทดลอง มุมมองของชาวเน็ต หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้มีแฟนๆ และเพื่อนๆ เข้ามาแสดงความยินดี และชื่นชมในความน่ารัก และความเอาใจใส่ของไฮโซณัย นอกจากนี้ยังมีมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนที่ตั้งข้อสังเกตว่า การเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานครั้งนี้ดูเหมือน จะเป็นการวางแผนล่วงหน้ามาเป็นอย่างดี บางคนตั้งข้อสังเกตว่าการมีทีมงานปลอมตัวเป็นชาวสวน อาจเป็นการจัดฉากเพื่อสร้างความโรแมนติก และบางคนยังตั้งข้อสังเกตว่าการเลือกใช้ช่างภาพที่มีชื่อเสียงในการถ่ายภาพโมเมนต์ขอแต่งงาน อาจเป็นการต้องการโปรโมทภาพลักษณ์ของทั้งคู่ สรุป การเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานของไฮโซณัยถือเป็นโมเมนต์สุดโรแมนติกที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆ แม้จะมีมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนที่ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเบื้องหลัง การเตรียมงานแต่ก็ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าไฮโซณัยได้ทุ่มเทเวลาและความตั้งใจในการสร้างความประทับใจให้กับ แต้ว และการที่ทั้งคู่ได้ก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ ในชีวิตคู่ย่อมเป็นเรื่องน่ายินดีและน่าชื่นชม